โดนโยงเอี่ยวคดีพิ้งกี้ นางเอกดัง คนแห่แบนละคร ตกเป็นประเด็นทันทีหลังจากที่ถูกโยงว่าเกี่ยวข้องกับเพื่อนสนิทอย่างสาวพิ้งกี้สาวิกา จนต้องออกมาโพสต์ชี้แจงความจริงในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งประเด็นดังกล่าวยังส่งผลพวงยาวมาถึงงานละคร เกิดกระแสไม่ดูละครศีรษะมารทางช่อง 8 ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาขอยืนยันอย่างชัดเจนว่า เธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเด็นดังกล่าวจริงๆ และรวมถึงซีเรียสเรื่องการนำรูปของลูกสาวมาประกอบข่าว เพราะน้องไม่รู้เรื่องหรือเกี่ยวอะไรกับประเด็นของข่าวที่ออกมาเลย และสมัยนี้รูปพาดหัวข่าวหรือภาพประกอบต่างๆ มันอยู่ในโลกออนไลน์ที่มันจะติดไปตลอด หยาดเป็นห่วงความรู้สึกของลูก เพราะจริงๆมันไม่ได้มีอะไร และไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลูกเลย ลงรูปหยาดได้แต่หยาดขออย่าลงรูปน้องเมย่าเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของกระแสว่าเราไปเกี่ยวข้อง หยาดก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยจริงๆค่ะ ส่วนเรื่องละครที่โดนเอี่ยวไปด้วย เชื่อว่าแฟนๆแยกแยะได้ว่าอันไหนผลงาน อันไหนเรื่องส่วนตัว ในประเด็นนี้หยาดไม่อยากให้โฟกัสมองตรงนั้นจริงๆ เพราะมันไม่เกี่ยวกัน และหยาดก็ออกมาพูดและยืนยันความบริสุทธิ์ใจในพื้นที่ส่วนตัว2รอบแล้ว ว่าเราไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยจริงๆ เรื่องที่เกี่ยวข้องกันจริงๆ คือเราเป็นเพื่อนกันเท่านั้น แล้วอีกอย่างมันคนละส่วนกัน เพราะละครเป็นผลงานที่เราตั้งใจทำออกมาเพื่อแฟนๆละคร และแฟนช่อง 8 ตัวหยาดยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆค่ะกระแสข่าวที่เกิดขึ้นหยาดยืนยันจากปากเลยว่าไม่จริง หยาดอยากให้มองว่าเป็นเรื่องของเพื่อนของหยาด มุมมองเพื่อนเท่านั้น และไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความต่างๆเลย ไม่อยากให้โยงเข้าไปเกี่ยว และ part ของละครเราก็ทำเต็มที่มาก อยากให้ทุกคนสนุกกับละครจริงๆ ถามว่านอยไหม เรานอยและเครียดมาก 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเครียดมากจริงๆ กระแสข่าวออกมาค่อนข้างเยอะ รวมถึงเอารูปน้องเมย่าไปลงด้วยที่เราเครียดที่สุดแต่ตอนนี้เราเริ่มดีขึ้นแล้ว คือมันมีหลายความรู้สึกจริงๆ อย่างเรื่องของการเป็นเพื่อน ความรู้สึกที่ว่าบางเรื่องเราไม่ได้ทำ ไม่เกี่ยว แต่เราก็ถูกโยง แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว พอดีวันเกิดลูกพอดีด้วยค่ะ มันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในครอบครัวเราเลยยิ้มได้ค่ะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ทำให้เธอได้แง่คิดในการดำเนินชีวิตอะไรใหม่ๆ พยายามทำทุกอย่าง รวมถึงทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ทั้งเรื่องงาน ทั้งเรื่องความเป็นแม่ และเรื่องของความเป็นลูก ปีนี้มีเรื่องราวมากมายตั้งแต่ต้นปีในเรื่องของเพื่อนๆ บางคนเสียชีวิต บางคนก็ไม่รู้เลยว่าวันนั้นเป็นวันสุดท้ายที่เจอกัน ทำให้เรารู้เลยว่าเราต้องใช้ชีวิตแบบมีสติไม่ประมาท ใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความดีให้มีความสุข เพราะเราไม่รู้อนาคตของเราจะเป็นอย่างไร